โอ้ยปวดตัวจังเลย
ปวดตรงไหนครับบอส บอกได้เลยนะครับ
ใช้ยาตัวนี้ค่ะบอส หายปวดแน่นอนค่ะ
นี่เลยค่ะบอส ถ้าบอสบูชาองค์นี้นะคะ ความปวดไม่เข้ามาก้ำกายเลยค่ะบอส
โอ้ยไม่ต้องเถียงกัน นั่งหน้าคอมทั้งวันมันก็ต้องเมื่อยอยู่แล้ว อย่างนี้ต้องพึ่งฤาษี
แล้วฤาษีสำนักไหนเนี่ยผมจะได้ไปสมัครเป็นศิษย์
<laughs> สำนักอะไร ฉันหมายถึงฤาษีดัดตนท่ากายบริหาร
จริงดิป้า
ให้สอนเลยไหมล่ะ
เอาดิ รออะไรอ่ะ ไปเตรียมตัว
ท่าที่หนึ่งท่าแก้ลมปะกัง
ยกมือซ้ายนวดที่ขมับ มือขวาจับคาง หันไปด้านขวา โดยมือยังนวดคลึงต่อ ค้างไว้ 10 วินาที และกลับมาในท่าเตรียม จากนั้นทำซ้ำอีกฝั่ง
ท่าที่สองท่าแก้ลมเวียนศีรษะ
วางมือขวาไว้ที่ท้ายทอย ตั้งศอกขึ้น ใช้มือดันท้ายทอยไปด้านซ้าย บิดคอและหัวตาม ค้างไว้ 10 วินาที และกลับมาในท่าเตรียม จากนั้นทำซ้ำในข้างซ้าย
ท่าที่สามท่าแก้เกียรติ
นำมือสองข้างประสานไว้กลางอก เหยียดแขนออกไปข้างหน้า และบิดตัวไปด้านขวา ค้างไว้ 10 วินาที หันกลับมานั่งตัวตรง มือประสานกลางอก จากนั้นทำซ้ำในข้างซ้าย
ท่าที่สี่ท่าแก้เวียนศีรษะ
นั่งคุกเข่า เหยียดแขนตึงไปด้านหน้า พร้อมกดข้อมือ ให้ปลายนิ้วชี้ลงพื้น บิดตัวไปทางขวา ค้างไว้ 10 วินาที หันกลับมานั่งตัวตรง และทำซ้ำในข้างซ้าย
ท่าที่ห้าท่าแก้วิงเวียน
นั่งคุกเข่า ประนมมือไว้กลางอก โน้มตัวลง พร้อมกวาดมือขึ้นไปด้านหลังฝั่งขวา ค้างไว้ 10 วินาที กลับมานั่งตัวตรง และทำซ้ำในข้างซ้าย
เออ ดีขึ้นจริงๆด้วย
ฤาษีดัดตนท่ากายบริหารที่เป็นสุดยอดงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสสส.ที่จะช่วยลดความเครียดบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมสร้างสุขภาพกายผ่อนคลายสุขภาพจิตอย่าลืมลองทำกันดูนะจ๊ะ